วันนี้จะมาทำเมนู อาหารฝรั่ง ง่ายๆนะครับ มี Hot dog เชิญชมครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาทำการตัดซอง Hot dog ก่อนนะครับ Hot dog นี้เป็นของบีลัคกี้นะครับ แล้วก็เอา Hot dog ออกมาใส่จานไว้นะครับ คราวนี้ก็ต้อง เก็บเอาไว้ก่อน กินแค่5ชิ้นพอ แต่ Hot dog นี่มันจะมี พลาสติกเคลือบอยู่ ฉะนั้นเราจะต้องแกะออกก่อนนะครับ ก็แกะไม่ยากนะครับ เอามีด ปลายแหลมแทงเข้าไปแล้วก็ ค่อยๆเลาะออก ก็จะออกได้อย่างง่ายดาย ก็นานๆได้กินทีหนึ่งนะครับ เข้าเมืองทีหนึ่งพอดีไปโรบินสันเห็น ยี่ห้อนี้ก็เลย เคยกินอยู่แล้วก็เลยซื้อมากิน แต่แพ็กเกจใหม่นี้ รสชาติเปลี่ยนไป แต่ราคาไม่เปลี่ยน แพงขึ้นแพงขึ้น ก็ค่อยๆ ปอกเปลือกพลาสติกออกไป ให้หมดเลยนะครับ ทั้ง5อันเลย เมื่อปอกเสร็จแล้วก็ให้เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาไปเข้าไมโครเวฟนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไมโครเวฟเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที พอได้เวลาแล้วก็เอาออกจากเตานะครับ ทีแรกใช้มือจับ แต่ปรากฏว่ามันร้อนครับ เอาออกไม่ได้ เลยต้องใช้ถุงมือเอาออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทำการจัดจานแล้วก็รับประทานเลยนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเติมซอสฝาเขียวลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ทีแรกว่าจะกินขนมปังเปลี่ยนใจมากินข้าวสวยดีกว่า เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง อาหารฝรั่งง่ายๆ Hot dog นึ่งด้วยไมโครเวฟใช้เวลา 4-5 นาทีก็เสร็จแล้วครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ ก็มีเครื่องเคียงกับข้าวที่เหลือจากเมื่อวานนะครับ น่ากินไหมครับ นี่ครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ